จ้า คลิปนี้หลังจากที่เฮายกร่องไว้แล้วเนาะ มาเบิ่งว่าต่อไปเฮาสิเฮ็ดหยังต่อไปเนาะ สำหรับไอ้หม่องนี้ที่เฮายกร่องไว้แล้วเนาะ เพราะว่าไอ้เฮาย้านฝนตก เฮาย้านเฮายกร่องบ่ได้ เฮาก็เลยยกร่องไว้ก่อนเนาะจ้ะ ทั้งที่ไอ้มันยังบ่ฮอดยามปลูก แล้วเฮาก็ยังบ่ได้กล้าเบี้ยเนาะ เพราะว่าเฮาจะกล้าไอ้หม่องนั้นน่ะ เบิ่งคือน้อย แต่ว่าปริมาณอยู่ 3 ไร่เนาะ 3 ไร่นั้นน่ะ เฮาจะปลูกพริกกะเหรี่ยง 1 ไร่เนาะ แล้วก็จะปลูกพริกฮอตอีก 2 ไร่เนาะ ฮอตลูกผสมเนาะ แต่ว่าเมล็ดพันธุ์เฮายังบ่ได้ซื้อเนาะ แต่เมล็ดพันธุ์ที่เฮาซื้อมาไว้ก็คือเมล็ดพันธุ์อันมะหนี่ขาวเนาะจ้ะ มะหนี่ขาวเฮาจะปลูกอยู่ข้างบนนี้เนาะจ้ะ หม่องเก่า หม่องที่สวนหมากทุเรียนกับสวนที่ติดถนนใหญ่เนาะ หม่องนี้เฮาจะปลูกไอ้พริกมะหนี่ขาว พริกก๋วยเตี๋ยวนั่นเองเนาะจ้ะ แต่ว่าหม่องที่เฮาปลูกไว้นี้เนาะ หม่องที่เฮายกร่องไว้เนี่ย อีกนานเนาะจ้ะ เพราะว่าเพื่อเฮาจะปลูกเนาะ แต่ว่าดินเฮาเป็นดินที่อันนั้น เป็นดินที่ สำหรับดินเฮาเนาะ เป็นดินที่นานแห้ง เพราะว่าดินที่เอาหน้าดินไปแล้ว แล้วทีนี้เฮาทุกปีหลายปีแล้วเนาะ เป็น 10 ปี เฮาก็เอาขี้งัว ขี้ควาย แล้วก็ขี้แกบ แม้แต่น้ำขี้หมูเนาะจ้ะ เฮาก็เอามาใส่ไว้เนาะจ้ะ หลังจากที่เฮาใส่ขี้งัวขี้ควาย ใส่อินทรีย์วัตถุ หรือว่าขี้แกบไปหลายปี มันก็งามเนาะ แล้วก็เฮ็ดนากบตอเฟืองไปหลายปี หม่องนี้ก็เลยเฮ็ดให้เป็นดินงาม เป็นดินทามเนาะ ปลูกหยังก็งาม แต่ต้องใส่ไอ้ขี้ไก่บำรุงเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้มาต่อจากคลิปก่อนนะจ๊ะ คลิปก่อนเฮายกร่องแล้ว แต่ว่าเฮายังบ่ได้ใส่ขี้ไก่ เดี๋ยวปกติเนาะ ทุกปีเฮาจะ ก่อนที่เฮาจะไถเนาะ เฮาจะเอาขี้งัวขี้ควายไปใส่ก่อนเนาะจ้ะ หลังจากเอาขี้งัวขี้ควายไปใส่แล้ว บางปีก็ไปซื้อขี้ไก่มาหว่านเนาะ หลังจากไอ้หว่านขี้ไก่ไปแล้ว เพราะว่าขี้ไก่จะมีสารอาหารหลาย ก็จะงามกว่าขี้งัวเนาะ กับขี้หมู หรือว่าไอ้ขี้ต่างๆ ถ้าบ่มีก็ใส่ขี้งัวขี้ควาย หรือว่าขี้หมูก็ได้เนาะ แต่ที่ดีที่สุดก็คือขี้ไก่เนาะจ้ะ หลังจากหว่านพวกนี้ไปก็หว่านปูนขาว แล้วก็ไถกบเนาะ พอไถกบได้แล้วก็ปั้นเนาะจ้ะ ถ้าเป็นหน้าฝนก็ตากแดดไว้เนาะ ปกตินะ ถ้าหว่านขี้ไก่เสร็จ ปูนขาวเสร็จ ก็คือไถกบ แล้วก็ตากทิ้งแดดไว้อาทิตย์หนึ่งเนาะจ้ะ หลังจากไอ้ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วก็มาปั้นเนาะ ปั้นอีกอาทิตย์หนึ่งก็ค่อยมายกร่องเนาะว่า แต่ว่าเฮาฟ้าวเนาะ ฝนสิตก สำหรับของเฮา ก็เฮ็ดตามขั้นตอนนี้ได้เนาะจ้ะ เพราะว่าทุกปีเฮาก็เฮ็ดตามนี้เลยเนาะจ้ะ ทุกปีนะ เฮาจะหว่านขี้งัวขี้ควาย หรือว่าขี้ไก่ก่อน แล้วค่อยหว่านปูนขาว แล้วก็ไถกบ แล้วค่อยปั้น แล้วค่อยยกร่อง แต่ว่าปีนี้นะบ่มีเวลา ก็เลย ยกร่องไว้ก่อนเลยเนาะจ้ะ เพราะว่าฝนปีนี้นะมาตลอดเลย ตั้งแต่เข้าเดือนเมษา แม้แต่หนาวก็ยังหนาวฮอดเดือนเมษาเนาะจ้ะ แล้วก็ถึงเดือนเมษาเนี่ยก็ฝนตกทุก 3 วันจะตกเนาะ เฮาตากพริกแห้งก็ค่อนข้างจะลำบากคือกันเนาะจ้ะ ก็เลยย้านยกร่องบ่ได้ ย้านบ่ได้ปลูกหน้าฝน ก็เลยต้องเตรียมยกร่องไว้เนาะ เดี๋ยวต่อไปค่อยเอาขี้ไก่มาใส่ไอ้หลังร่องมันเนาะ ที่มันเป็นคูที่เฮาเฮ็ดร่องแล้ว เฮาก็จะหว่านปูนขาวกับขี้ไก่ไว้ข้างบน แล้วก็เอาไอ้รถไถปั่นยกร่องอีกรอบหนึ่งเนาะ แต่ว่าตอนนี้นะ เดี๋ยวไปเบิ่งว่าเฮาจะจัดการกับระบบน้ำแบบใดเนาะจ้ะ เพราะว่ามันเป็นที่ลุ่มต่ำเนาะ หม่องนี้จะเป็นที่ลุ่มต่ำ แล้วก็แหล่งน้ำเฮาจะมาจากไสเนาะจ้ะ ก็เฮ็ดไว้เนาะ เตรียมไว้ เพราะว่าตรงนี้มันจะเป็นน้ำเนาะ ถ้าผู้ใดติดตามก็จะรู้ว่าบริเวณนี้เป็นน้ำเนาะ ผะป่าน้อยหนึ่งนี่ก็จะเป็นชลประทานเนาะจ้ะ ข้างล่างนั่นน่ะ เป็นหยังเฮามีหลุมเฮาจั่งปลูกพริกได้บ่ ข้างล่างเขาก็จะต่ำกว่าเฮาลงไปอีกเป็นเมตร 2 เมตรนะจ๊ะ ถึงเฮาจะเป็นหลุมแค่ไหน เฮาก็ปลูกพริกได้ เพราะว่ามันเป่งตกเนาะ เพราะว่ามันจะคล้ายๆ นาขั้นบันไดเนาะ ลดๆ ลงไปเนาะ แม้แต่ข้างบนเฮาเนาะ นู่นน่ะ หม่องไอ้กอไผ่ก็จะสูงระดับหนึ่ง หม่องไอ้พริกกะเหรี่ยงก็จะสูงระดับหนึ่ง แล้วก็หม่องที่เฮาตากพริกอยู่ก็สูงระดับหนึ่งเนาะ แม้แต่พริกฮอตที่มันอยู่บริเวณนี้ก็สูงกว่าหม่องที่เฮาปลูกพริกนี่ระดับหนึ่งเนาะ แล้วก็แม้แต่ไฮ่นี้เนาะ ไฮ่นี้ก็สูงกว่าข้างบนอีกระดับหนึ่งคือกันเนาะ ทุกอย่างจะต่ำกว่าประมาณ 50-60 เซนติเมตรนี่แหละเนาะ แม้แต่ไฮ่นี้เนี่ย ไฮ่เนี่ยก็ต่ำกว่าไฮ่ข้างหลังอีกประมาณ 50 เซนเนาะ ยิ่งข้างล่างเป็นของคนอื่นน่ะ ต่ำกว่าของเฮาลงเป็นเมตรเลยเนาะจ้ะ แล้วก็ลงไปปู๊นชลประทานเนาะ มันก็เลยเฮ็ดให้เฮาปลูกพริกหน้าฝนได้สบายเนาะ สาเหตุที่เฮายกร่องเร็วก็เพราะว่าฝนมันตก กลัวจะยกร่องไม่ได้นะจ๊ะ เพราะว่าดินอันนี้มันนานแห้งเนาะ เพื่อจะไถตากดิน เพื่อจะหว่านปูนขาว หว่างก็มาเฮ็ด แต่ว่ามันน่าจะมีฝนทิ้งช่วงอยู่เนาะ เฮาก็จะมาหว่านปูนขาว แล้วก็หว่านขี้ไก่ แล้วค่อยขับรถ หรือว่ายกร่องลำร่องเก่าเนาะจ้ะ นี่สำหรับเฮาก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยภายในวันที่ 8 พฤษภาแล้วเนาะ ทั้งที่พริกยอดสวนเฮาก็ยังหลายอยู่เนาะจ้ะ นี่แถวนี้ก็ป่าเนาะ แล้วเห็ดเผิ้ง เห็ดขาว เห็ดระโงก กกยูคาเฮาหมดแล้วเนาะจ้ะ เพราะว่าเมื่อกี้นี้ให้เขามาขายต้นยูคาเนาะ เนี่ยมันกำลังแตกขึ้นใหม่เนาะ เดี๋ยวมันก็ ถ้าสำหรับยูคาเนาะ เดี๋ยวอีก 2 ปีก็ขายได้คือเก่าเนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮามาเว้าเรื่องระบบน้ำเฮาต่อเนาะ ว่าหม่องนี้มันอยู่ไกลจากแหล่งน้ำเนาะ ว่าจะเอาน้ำมาจากไสเนาะ หน้าฝนนี้จะพึ่งน้ำฝนอย่างเดียวหรือเปล่าเนาะจ้ะ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้ปลูกหน้าฝนเนาะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยเฮาจั่งปลูกเนาะ สังเกตเลยเนาะว่าหม่องนี้กับปู้นน่ะ กอไผ่ไกลๆ ตรงกอไผ่จะเป็นแหล่งน้ำของเฮาเนาะจ้ะ จากกอไผ่ที่เฮาแนมเห็นอยู่เมื่อกี้นี่ก็คือกอไผ่กอนี้เนาะจ้ะ ข้างล่างที่เฮายืนถ่ายเมื่อกี้นี่ก็พู้นเนาะ ไกลๆ เนาะ ไอ้หลังตูบน้อยนี่ลงไปเนาะ เป็นร่องที่เฮายกร่องเรียบร้อยเนาะ จะบ่ชัดเนาะจ้ะ นี่เนาะ แหล่งน้ำของเฮา อันนี้เป็นกอไผ่แล้วสวนจะอยู่ไกลโน่นเนาะ ก็หลายร้อยเมตรอยู่เนาะ ก็ประมาณ 200-300 เมตรนี่แหละ แต่ว่าแหล่งน้ำเฮาจะอยู่ตรงนี้เนาะจ้ะนี่ อันนี้คือแหล่งน้ำเฮา เฮาจะใช้ระบบน้ำหยดเนาะจ้ะ น้ำเฮาจากตรงนี้ จะลงไปฮอดสวนไกลๆ ปู้นแบบใดเนาะ นี่เนาะ ลงไปสวนไอ้ที่เฮายกร่องไว้เนาะ แล้วมา เดี๋ยวไปเบิ่ง เดี๋ยวข้างหลังเฮานี่คือกอไผ่เนาะ นี่กอไผ่กอนี้ เดี๋ยวไปเบิ่งกัน นี่เนาะจ้ะ สำหรับแหล่งน้ำเฮาก็อยู่ตรงนี้เนาะ เพื่อเพิ่นจะลงไปฮอดไกลๆ ก็ไปได้คือเก่าเนาะจ้ะ บ่ได้ว่าจะไปบ่ได้เนาะ นี่เนาะจ้ะ แหล่งน้ำเฮาก็คือตัวนี้เนาะ เฮาก็ดูดน้ำจากน้ำบาดาล แล้วก็ลงไป แล้วก็ต่อมานี่เนาะ ต่อลงมานี่เนาะ อันนี้คือท่อเมนเนาะ นี่จะเห็นว่าเป็นท่อเมนดำๆ อันนี้เนาะจ้ะ นี่จะท่อเมนเส้นนี้เลยเนาะ ซื้อท่อเมนท่อนี้ลงไปพุ้นไกลๆ เลยเนาะจ้ะ นี่ก็ถ้าตรงลงไปนี่ก็จะบ่เปลืองปานใดเนาะ แต่มันก็คดเคี้ยว เดี๋ยวไปเบิ่งของปีที่แล้วเนาะ จะให้ไปเบิ่งภาพเก่าเนาะ ว่ามันมาจากหม่องใดเนาะ แต่ว่าภาพเก่าเฮาของปีที่แล้ว เฮาจะใช้ตัวโน้นเนาะ ตัวอยู่ข้างหลังเนาะจ้ะ สำหรับปีที่แล้ว บ่แม่นปีที่แล้วนะ ปีที่ผ่านมา ปีก่อนนั่นแหละ จะใช้ไหหน่วยนี้ แล้วก็ต่อลงไปข้างล่าง ไกลๆ ปุ้นเนาะจ้ะ เดี๋ยวไปเบิ่งไอ้ภาพเก่าเนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮาเอาภาพเก่าของปีที่ผ่านมาเนาะจ้ะ เฮาจะใช้อยู่ตรงสวนต้นทุเรียนเนาะ อันนี้จะเป็นภาพเก่าของปีที่แล้วเนาะ ปัจจุบันเฮากำลังยกร่องแล้วเนาะจ้ะ นี่หม่องนี้จะเบิ่งแล้วลักษณะ 3 ไร่เนาะ แต่เฮาปลูกบ่พร้อมกัน โซนทางนี้จะเป็นพริกกะเหรี่ยงเนาะ แล้วก็โซนอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นพริกฮอตลูกผสม อันนี้คือเฮาปลูกอยู่นี่เป็นเดือนกว่าเนาะ นี่ อันนี้คือภาพเก่า เดี๋ยวจะเป็นแหล่งน้ำเนาะ อันนี้เป็นแหล่งน้ำข้างบนเนาะ ไฮ่ที่เฮาเบิ่งเมื่อกี้นี่ก็จะเป็นตอเฟืองเนาะ ปีนั้นเฮาขังน้ำไว้เนาะจ้ะ นี่เฮาก็ต่อจากท่อหรือว่าไหตัวนี้แหละ นี่ อันนี้คือปลายสายคือตรงนี้เนาะ คิดเบิ่งว่ามันไป 200-300 เมตร ก็ถือว่าบ่เปลืองปานใดเนาะจ้ะ สำหรับไหหน่วยนี้นะ เฮาดูดน้ำขึ้นไป แล้วก็ไปปล่อยใส่ท่อเมนไหลลงมาเรื่อยๆ จนมาถึงตรงนี้เนาะจ้ะ อันนี้คือแหล่งน้ำที่มาจากไหหน่วยเมื่อกี้นี้เนาะจ้ะ นี่ภาพสวนพริกเก่าเฮาเนาะจ้ะ หน้าฝนของปีที่ผ่านมาจะบ่สวยเนาะจ้ะ ก็ถือว่าสวยอยู่เนาะ ก็ได้เงินไปหลายอยู่นะจ๊ะ โซนนี้จะเป็นพริกกะเหรี่ยงเนาะ แต่ว่าอีกโซนหนึ่งน่ะจะเป็นพริกฮอตเนาะจ๊ะ เนื่องจากสไตล์คนสวนปลูกเองเนาะ ปลูกเอง ปลูกไปได้มื้อละร่องเนาะ ร่องหนึ่งก็ 500 ต้น เพื่อปลูกแล้วนี่ก็คือหยุดไปเนาะ ไอ้พริกกะเหรี่ยงเนี่ย เฮาจะปลูกไปเป็นเดือน 2 เดือนแล้วเฮาก็หยุดเนาะ เพื่อพริกกะเหรี่ยงใหญ่ เฮาค่อยไปปลูกฝั่งทางนั้นเนาะ ฝั่งทางนั้นจะเป็นพริกฮอตลูกผสม ส่วนพริกฮอตลูกผสมนั้น เฮาปลูกแล้ว 55 มื้อ เฮาก็เก็บเกี่ยวขายได้เลย มันก็เลยเฮ็ดไปปลูกไปเนาะ แล้วก็ว่าทางนั้นก็เหลืออยู่ 2 ไร่ เฮาก็ขึ้นพริกฮอตลูกผสม เดี๋ยวมาเว้าเรื่องระบบน้ำเนาะ <laughs> บ่ได้เว้าเรื่องพริกเนาะ แต่จะสังเกตเห็นว่าฝั่งทางนี้เนาะ ฝั่งทางนี้น่ะ เฮาจะปลูกทีหลัง แต่ฝั่งทางโน้นจะเป็นกะเหรี่ยง เฮาเก็บขายแล้วเนาะ แล้วเฮาค่อยมาปลูกฝั่งนี้จะเป็นพริกไอ้กะเหรี่ยง เมื่อก่อนโซนทางนี้เฮาก็ปลูกกะเหรี่ยงคือกัน มันตาย มันเหลือบ่กี่ต้นเนาะ หลังจากมันตายเฮาก็เลยเอาพริกฮอตลูกผสมมาใส่แทนเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่ง นี่ ท่อเมนท่อนี้แหละจะไปถึงไหข้างบนเลยเนาะจ้ะ เพราะเฮาใช้ระบบน้ำหยดเนาะ มันก็บ่เป็นปัญหาเนาะจ้ะ หลังจากที่เสียบน้ำอยู่ไหข้างบนปุ๊บ มันก็มาหยดอยู่พี้ปั๊บเนาะ อันนี้คือระบบน้ำหยดบ่เปลืองน้ำเนาะจ้ะ หน้าฝนเนี่ย ถ้าฝนบ่ทิ้งช่วง เฮาก็บ่หยดมา แต่จะสิ้นเปลืองไอ้ท่อเมนเนาะจ้ะ สายน้ำหยดจะบ่แพงเนาะ ม้วนละ 500-600 ก็มี แต่ว่าท่อเมนเนี่ย มันเป็นท่อใหญ่เนาะ หรือว่าผู้ใดจะเอาพวกผ้ายางเป็นท่อแบบใดก็ได้เนาะ ขอให้ส่งน้ำมาถึงไหนี้เนาะจ้ะ มันก็จะเฮ็ดให้เฮามีน้ำเนาะ หลังจากเฮาใส่ท่อบ่เน้นแต่ PE เนาะ อันนี้เฮา PE ขนาดใหญ่เนาะจ้ะ บางคนอาจจะใส่ท่อใหญ่ๆ ตรงลงมาเลยเนาะ พอมาถึงไฮ่นา เฮาก็มาวางมาเจาะสายน้ำหยดใส่ท่อเมนแบบนี้ หรือว่าจะไปซื้อท่อ PVC สั้นๆ มาก็ได้เนาะจ้ะ ระบบน้ำหยดก็ใส่ปุ๋ยอยู่หม่องนี้เนาะ ใส่ฮอร์โมนอยู่หม่องนี้ ปล่อยเชื้อรามาก็อยู่หม่องนี้ ก็ถือว่าลงทุนแต่ทีแรก แต่ก็ประหยัด ต้นทุนที่เฮาบ่ต้องมาจับสายยางหดแต่ละร่อง แล้วก็น้ำบ่เปลืองเนาะ ในบิลค่าไฟน่ะ เฮาจะเสียค่าไฟบ่ฮอด 1,000 ต่อเดือนเนาะจ้ะ สำหรับเฮ็ดสวนพริก 3 ไร่กว่าเนาะจ้ะนี่ อันนี้จะเป็นภาพเก่าของปีที่แล้วเนาะจ้ะ ก็มีกะเหรี่ยง แต่ว่าปัจจุบันปีนี้เนาะ นี่ยังเป็นแห้งแล้งอยู่นะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่เบิ่งคลิปเฮาจนถึงตอนนี้เนาะ อย่าลืมกดติดตามเนาะจ้ะ กดไลค์ กดแชร์ เดี๋ยวคลิปหน้าเนาะจ้ะ มาเพาะเมล็ดพริกขี้หนูขาว หรือว่าพริกนี่เนาะ ที่เฮาจะปลูกอยู่หม่องนี้นำกันเนาะจ้ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้า